สถานที่สำคัญไหมม่านรูดบางที่อ่ะมีหลายๆธีมให้เลือกเคยเปิดใจไปแวะม่านรูดหรือเปล่า
ไม่พี่ไม่เคยเข้าม่านรูดพี่ไม่เคยไปทำเรื่องสำเร็จเทมาแบบนี้สถานที่มีผลไหมมีผลมันเป็นเรื่องของแฟนตาซีแบบว่าเราอาจจะแบบอยากสำเร็จเฮฮากันในห้องเรียนอะไรอย่างงี้ป่ะแต่มันทำไม่ได้ใช่ไหม
อ่ะฮะ ใช่
มันก็ต้องแบบไปแบบสถานที่ที่มันดูแบบโอ๊ยจัดไว้เหมือนเป็นห้องเรียนเลยแล้วก็ไปล่าตามฝันวัยเด็กว่าเราอยากไป สำเร็จเฮฮากับเพื่อนเราในห้องเรียนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบช่วยทำให้เรามีความตื่นเต้นวันนั้นอาจจะพุ่งแรงกว่าปกติมันก็มีผลมันเป็นเรื่องของอารมณ์แหละว่าชอบแบบไหนหรือบางที่ก็มีอันนึงไว้เดี๋ยวเราจะพาไปดูอยู่แล้วเรียกว่าเป็นสตูดิโอเนาะอุปกรณ์แบบ บี ดี เอส เอ็ม แล้วแบบบางคนเขาก็ชอบแบบนี้แบบว่าอุ้ยในห้องเป็นแบบห้องแดงเหมือนใน Fifty Shades of Grey อะไรอย่างเงี้ยมีเชือกโซ่แส้กุญแจมือจับขึงไว้ปิดตามันก็เพิ่มอารมณ์ให้จัดจ้านอะไรเงี้ยผู้หญิงบางคนก็คือแบบเสร็จแม่งแต่ยังไม่ต้องทำอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะพาไปดูค่ะว่าโลกนี้มันช่างกว้างใหญ่ไพศาลยิ่งนักแม่นาง